เอาละครับเพื่อนกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนครับไปทำการสรุปวิธีการหาเหรียญสำหรับเกม DekaronG ที่กำลังที่จะเปิดให้บริการณวันที่ 18 ตุลาคมนี้ครับ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม Over Top Up มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดครับ ของ Garena Moonlight Blade นั่นเอง รับเติมเกมครับ เพื่อนๆเห็นราคานะครับผมถ้าเป็นราคาสีแดงนี่จะเป็นราคาลดจากโปรโมชั่นจากทาง Over Top Up ครับสะดวกปลอดภัย เพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับผม
อีกไม่กี่วันนะครับเกมก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ใครที่ยังไม่ไปลงทะเบียนล่วงหน้าครับเพื่อเอาของรางวัลนะครับ ก็เข้ากดเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้ จากที่ลิงก์ใต้คลิปของผมเลยละกันครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่ต้องการทำกิลด์นะครับ กดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปครับผมมันจะมีลิงก์ Discord อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนเข้ามาแล้วก็กดยืนยันตัวนะครับ แล้วก็จะมีห้องสำหรับเกม DekaronG นะครับให้เพื่อนๆเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลสื่อสาร และก็ร่วมทำกิลด์กันครับ เพื่อที่จะให้พวกเรานะครับสามารถเล่นเกมนี้ และก็ earn เหรียญได้ง่ายมากขึ้นครับผม ถ้าเราเข้าไปเล่นคนเดียวนะครับ เราก็จะไปหากิลด์อยู่เงี้ยมันก็จะยากหน่อยนะ ถ้าเรามาทำกิลด์ด้วยกันนะครับ รวบรวมผู้เล่นของคนไทยนะครับ ด้วยกันไปสักเซิร์ฟหนึ่งไปด้วยกันนะครับ เราอาจจะหาเหรียญได้ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ การหาเหรียญอยู่ยังไงบ้าง มีขั้นตอนกี่ขั้นตอนครับ เราไปดูกันเลยละกันครับ จากข้อมูลล่าสุดนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยปล่อยคลิปล่าสุดเกี่ยวกับการหาเหรียญและก็ Play to Earn ต่างๆนะครับออกมาเนี่ยผมได้ทำการสรุปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันในคลิปนี้แหละ การที่เราจะค้าเปลี่ยนแล้วก็เอาเหรียญอินคานะครับที่เป็นเหรียญโทเค็นเนี่ยไปขายในแอป Wemix ได้ เราเนี่ยจำเป็นต้องมีแร่หรือโทเค็นในเกมนะครับที่มีชื่อว่านันวิดคิตันซึ่งนันวิดคิตันนะครับผมเราจำเป็นต้องมีอยู่ 500,000 นันวิดนะเราดูตามภาพเลยก็ได้นะครับ 500,000 นันวิดคิตันเนี่ยเราต้องมีอยู่ในตัวนะครับไม่ใช่เอาแลกเป็น1เหรียญนะเราต้องมีอยู่ในตัวขั้นต่ำก็คือ 500,000 นันวิดคิตันและจากนั้นครับการที่เราจะค้าเป็นเหรียญ1โทเค็นก็คือ1อินคาได้เนี่ยเราเนี่ยจำเป็นนะครับต้องมีอยู่ 200,000นะครับจากข้อมูลทางผู้พัฒนาส่งมาก็คือหน้านี้1อินคาเท่ากับ 200,000 นันวิดคิตันครับและก็บวกคิตันฟรีคือค่าธรรมเนียมในการหลอมนั่นเองครับค่าธรรมเนียมในการหลอมก็ขึ้นอยู่กับสภาวะภาพสภาวะคล่องของการค้าเหรียญนะครับยิ่งคนค้าเยอะมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยจำนวนค่าฟรีหรือค่าหลอมตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ supply ของแร่นั่นเองครับถ้าเราจะค้าเหรียญเนี่ยเป็นอินคานะครับก็ใช้ 35,369 เป็น1 Inca นะครับในการ crafting แต่ละครั้งนะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถหลอมแร่ Nulvit Crystal ได้ครับผมเราก็ต้องไปซื้อเหรียญนะครับหรือเราก็เก็บเหรียญไว้ก่อนก็ได้และเราก็มา craft คืนนะครับ craft คืนเนี่ยเพราะว่าในตัวเกมเนี่ยจำเป็นต้องใช้แร่ Nulvit Crystal เนี่ยใช้ในการทำตัวละครเหมือนกันครับผมในการอัพ boost สถานะต่างๆที่จะให้ตัวละครของเราเนี่ยมันเก่งนะครับมันก็ต้องใช้เหมือนกันนะเพราะว่าระบบ burn ของตัวเกมเนี่ยมีเยอะค่อนข้างพอสมควรนะครับก็ burn เหรียญพอสมควรนะเพื่อที่จะรักษาสภาพคล่องของราคาเหรียญมันเอาไว้นะและต่อมาครับผมการที่เราจะเริ่มหาตัวแร่ Nulvit Crystal เนี่ยได้นะครับเริ่มเลยนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่1เนี่ยเราจะได้จาก Gift of Blessing นะครับหรือพ่อค้าของขวัญนั่นเองหรือพ่อค้าของขวัญนะครับมันจะมีร้านสำหรับในการร้าน Blessing นะผมขอเรียกว่าเป็นร้าน Blessing แล้วกัน ร้าน Blessing เนี่ยมันก็จะมีตัวแร่นะครับให้เราซื้อนะให้เราซื้อก็คือแร่ Nulvit Crystal นะครับไม่รู้ว่าจะใช้ทรัพยากรอะไรในการซื้อเราค่อยไปดูกันนะครับตัวนี้เราก็ได้จากร้านค้านั่นเองนะ อย่างขั้นตอนที่2ครับขั้นตอนที่2เนี่ยเราจะได้จากตัวการลื้อถอนอุปกรณ์การลื้อถอน item ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นแบบกล่องสมบัติอยู่ตาม map อะไรแบบนี้นะครับถ้าเราไปตีไปฟันให้มันแตกให้มันหักเราก็มีสิทธิ์ที่จะ drop สำหรับแร่ Nulvit Crystal นั่นเองครับและก็การที่เราอัปเกรดอุปกรณ์หรืออัปเกรดเกียร์เนี่ยมัน fail นะครับหรือมันแตกมันพังเนี่ยเราก็จะสามารถมีสิทธิ์ได้ตัว Nulvit Crystal เนี่ยกลับคืนได้ด้วยนะครับอันนี้ก็โอเคนะเป็นการรีไซเคิลที่ดีมากๆครับผมไม่ได้แบบว่าให้อุปกรณ์มันเสียเปล่าใช่ไหมมันก็จะส่งแร่กลับคืนมาเป็น รางวัลปลอบใจอะไรแบบนี้ให้กับเรานะโอเค อย่างที่3ครับเราไปดูในตัว Special Dungeon ครับก็คือ Dungeon พิเศษนั่นเองครับมันก็จะมีตัว Dungeon นะครับเราไปดูรูปกันแล้วกันนะครับผมในตัว ชื่อของ Dungeon นะครับในตัวเกมเนี่ยทางผู้พัฒนานะครับให้ชื่อมาบอกว่า Mycelia Domain นะครับก็คือเป็น dungeon เฉพาะคือ dungeon พิเศษที่เราจะไปหาแร่ Nulvit Crystal นั่นเองครับ มันก็จะเป็นแบบประมาณว่าซึ่งมันมีตำแหน่งของมันอยู่แล้วแหละซึ่งตำแหน่งนั้นเขาเรียกว่า Location Nulvit Mob นะครับผมซึ่งมันจะเป็นเหมือน ผมเดาเลยนะผมสามารถเดาได้เลยนะผมมองว่ามันจะเป็นเหมืองนะครับเหมืองให้เราขุดแร่นะแต่การขุดนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยก็บอกว่าการที่เราจะขุดแร่ตัวนี้มันไม่ใช่แร่ Nulvit Crystal เลยนะมันจะเป็นเหมือน เศษก้อนแร่ของ Nulvit Ore นะครับหรือเศษแร่ Nulvit นะครับออกมานะแล้วก็เอาเศษแร่เปลี่ยนแลกเปลี่ยนเป็น Nulvit Crystal ในเกมได้เลยนะมันต้องเอาตัวนี้มาก่อนนะครับเอาแร่มาก่อนแล้วก็ไปเป็น Nulvit Crystal ไปหลอมเป็นคริสตัลอีกทีนะ อันนี้ก็คือเหมืองนะครับเราพูดถึง dungeon พิเศษละกัน โอเคต่อมาครับเราได้จากการลง field boss นั่นเองครับ มันก็จะเป็น field boss เนาะเป็นบอส dungeon ให้เรานะครับ เราก็เข้าลงกับเพื่อนในกิลเนาะพอเราเข้าไปตีแล้วมันก็จะสรุปผลรางวัลให้กับเราครับว่าใครเนี่ยจะสามารถได้ตัวแร่ Nulvit Crystal มาบ้างนะในตัวขั้นตอนตรงนี้นะครับต่อมาก็คือเป็นการลง ranking นะครับ World Ranking Reward นั่นเองครับ รางวัล Reward ของ ranking เนี่ยก็จะมีแบ่งให้กับก็จะให้กับเราก็จะเป็นในตัวของแร่ Nulvit Crystal ครับผม ซึ่งเขาก็บอกว่าตัว ranking เนี่ยจะ reset นะครับทุกๆ 2 สัปดาห์ครับสัปดาห์ 2 สัปดาห์ต่อ 1 season นั่นเองครับ เราก็มีสิทธิ์ได้ตัวแร่ Nulvit Crystal เนี่ยผมคิดว่ารางวัลมันค่อนข้างเยอะแหละ ถ้าอันดับ rank สูงๆนะครับเราก็จะได้รับตัวแร่ Nulvit Crystal เนี่ยเป็นรางวัลสำหรับคนที่ขยันนะครับทำตัวละครนะครับหรือเติมเยอะอะไรแบบนี้ครับก็จะได้ตัวนี้เป็นรางวัลเหมือนกันนะก็ 2 สัปดาห์ได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งครับก็คือดันรอยแยกครับผมดันรอยแยกเนี่ยมันเป็นการฟาร์ม monster นั่นเองครับในรอยแยกแต่ละรอยแยกนะครับผมในตัว map นะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัว map แหละหรืออาจจะเป็นตัว dungeon ลงเฉพาะให้กับเราก็ได้ครับเราก็มีการแบบซื้อตั๋วในการเข้าไปฟาร์มนะครับมันก็จะเป็นการฟาร์ม monster ฟาร์ม monster เนี่ยมันก็จะ drop ในตัวแร่ Nulvit Crystal ให้กับเราด้วยนะครับในตัวนี้เนาะก็จะเป็นดันรอยแยกนะครับอันแหละทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับมันคือการสรุปว่าเราจะหาตัวแร่ Nulvit Crystal ได้จากที่ไหนได้บ้าง ก็ประมาณนี้นะครับผมและตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการใช้ตัวแร่ Nulvit Crystal มันคือระบบ burn ของเกมและผมจะไม่พูดรายละเอียดเยอะนะในตัวนี้ผมจะเอาแบบแค่ตัวสำคัญที่เราต้องแบบใช้จริงๆนะครับสำหรับว่าเอาตัวแร่ Nulvit Crystal เนี่ยมาใช้กับอะไรบ้างที่จะเพิ่มให้กับตัวละครของเรานะครับมันก็คือโหมดของตัวนี้นะครับผมโหมดตัวนี้มันก็คือเหมือนโหมดปลุกพลังนะครับปลุกพลังให้กับตัวละครของเรานั่นเองครับถ้าเราใช้แร่ Nulvit Crystal เนี่ยถ้าเราอัปเกรดตัวนี้ไปนะครับมันก็จะเพิ่มพวกเห็นไหมมันก็จะมี attack power อย่างเงี้ยครับผมความเร็วในการโจมตีอะไรแบบนี้นะเพิ่มขึ้นตามลำดับของมันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพทางผู้พัฒนาเฉยๆนะครับแล้วก็ในตัวแร่เนี่ยเอาไว้ burn ที่ไหนได้บ้างก็คือตัวร้านค้านั่นแหละครับ Gift of Blessing นะก็จะเป็นตัวร้านค้านะครับไว้ซื้อของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขวด Poison ขวดเลือดขวดอะไรก็แล้วแต่นะขวดอาจจะมีขวด Stamina ขวด Blessing ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับเป็นข้อความสำคัญจากคลิปที่ปล่อยล่าสุดจากทีมงานของเกม Dekarong นะครับผมเอามาสรุปให้กับเพื่อนๆฟังครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับใครที่อยากเข้ากิลก็อย่าลืมครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็จะมีลิงก์ Discord นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับมายืนยันตัวแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผมจะ แลกเปลี่ยนข้อมูลสื่อสารนะครับในการหาข้อมูลเกมนะครับพวกเราจะไม่เน้นเติมครับพวกเราจะเน้นทำกิจกรรมร่วมกันและก็พัฒนาตัวละครหาแร่นะครับโอเคฝากไว้แค่นี้ครับผม